ข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ โครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 นะคะ อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นราคาของข้าวทุกชนิด ส่วนจะได้กันคนละเท่าไหร่วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง และล่าสุดค่ะสำหรับเงินช่วยเหลือหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวชาวนาไร่ละ 1,000 บาท พี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ได้มีการยื่นหนังสือส่งถึงนายกรัฐมนตรีผ่านสสแล้วค่ะคุณผู้ชม ให้มีการปรับเพิ่มเงินช่วยเหลือชาวนา จากต้นทุนการผลิตที่สูงไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปุ๋ยยาฆ่าแมลงนะคะ จากไร่ละ 1,000 บาท ปรับเปลี่ยนเป็น 1,500 บาท ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ นบข.ได้มีการแจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวกว่า 4.6 ล้านครัวเรือน ซึ่งจะได้ลุ้นในส่วนของการปรับราคาข้าวที่มีการประกันรายได้ของปี 4 นะคะ เป็นข้าวทุกชนิดให้สอดคล้องกับต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น และขณะเดียวกันเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนตอนนี้ความคืบหน้าเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปตามล่าสุดอัปเดตล่าสุดเลยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ตอนนี้ยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวให้ปรับเพิ่มเป็น 1,500 บาทต่อไร่ไม่เกิน 20 ไร่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ จากนายสุเทพพงษ์มากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายแล้วก็บริหารข้าวแห่งชาติ หรือว่านบข.ออกมาเปิดเผยในส่วนของผู้สื่อข่าวว่าโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 คาดว่านบข.จะเรียกประชุมเร็วๆนี้ คาดว่าจะกลางเดือนกรกฎาคมนี้หรือว่าอย่างช้าสุดก็น่าจะประมาณกลางเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ซึ่งนายสุเทพก็กล่าวว่าสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ที่ใช้งบประมาณหรือว่ามีโครงการเทไปที่กรมการข้าวนะคะ ด้วยงบประมาณกว่า 1.5 หมื่นล้านบาท น่าจะจ่ายให้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนะคะซึ่งขณะเดียวกันเรื่องนี้นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือว่านายประภัสร์โพธสุธนนะคะ ก็ได้มีหนังสือให้ทางกรมการข้าวออกมาแจ้งถึงข้อสังเกตในการจ่ายเงินลักษณะว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือไม่หากจ่ายเงินผ่านศูนย์ข้าวชุมชน เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นการจ่ายเงินให้เกษตรกรในรูปแบบคือจ่ายเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรงค่ะ และล่าสุดวันนี้เป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศไม่ควรพลาดเลยชาวนาบางระกำนะคะ ยื่นหนังสือต่อสสพิษณุโลกเพื่อส่งถึงนายกรัฐมนตรีให้ช่วยเหลือในส่วนของค่าส่วนต่าง 1,500 บาท ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ชาวนาในพื้นที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนำโดยนายสมยงจ่อยทองนะคะ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ได้รวมตัวกันยื่นหนังสือให้กับนายนิยมช่างพินิจสสจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เพื่อผ่านไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในเรื่องของเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งตอนนี้ต้นทุนการผลิตมีในส่วนของราคาแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปุ๋ยหรือว่ายาฆ่าแมลง ซึ่งอยากให้ทางรัฐบาลออกมาซับน้ำตาพี่น้องเกษตรกรไทยที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งข้อเรียกร้องหรือว่ายื่นหนังสือไปก็จะมี 2 เรื่องด้วยกันก็คือ 1. เพิ่มค่าบริหารจัดการต้นทุนการผลิตไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ให้เป็นไร่ละ 1,500 บาท 2 ก็คือช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวนะคะ ให้เป็น 1,500 บาทไม่เกิน 20 ไร่ค่ะ ซึ่งล่าสุดนายนิยมช่างพินิจสสพิษณุโลกก็กล่าวนะคะว่าหนังสือที่ได้รับมาก็จะส่งถึงรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรี ให้มาช่วยเหลือเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาได้จ่ายเงินค่าส่วนต่างเพิ่มขึ้นจากเดิม 1,000 บาทต่อไร่เป็น 1,500 บาทต่อไร่ไม่เกิน 20 ไร่ ซึ่งวงเงินตรงนี้ถือว่าช่วยชาวนาได้มาก ซึ่งถ้าหากภาครัฐต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศจริงๆ ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศ ซึ่งตนเองก็มองว่าจะนำเรื่องดังกล่าว สะท้อนปัญหาสังคมของพี่น้องเกษตรกรชาวนา ส่งถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ เพื่อให้ช่วยเหลือชาวนาไม่ใช่แค่อำเภอบางระกำแต่ว่าเป็นชาวนาทั่วประเทศนั่นเองค่ะ เอาราคาคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ